สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับมาดูครับเจ้าพลูด่างยักษ์นะฮะโอ้โหพลูด่างยักษ์ก็สวยเหมือนกันนี่นะฮะก็ความสวยงามเขาก็สวยงามจริงๆฮะ ขึ้นตามรั้วตามต้นไม้ปลูกไว้ก็สบายหูสบายตานะครับ นี่ครับ โอ้โห ด่างเป็นด่างเหลืองๆนะฮะด่างเหลืองผสมเขียวนะฮะเจ้าตัวเขาเขียวอยู่แล้วนะครับ ก็ด่างเหลืองๆนะฮะ ด่างแบบนี้เลยฮะสวยงามจริงๆฮะ ดูยังไงก็ไม่เบื่อครับ ความงามของธรรมชาตินะครับ นี่ครับ โอ้โหอันนี้ขึ้นมากับ น่าจะเป็นต้นขนุนนะครับ ต้นขนุน ที่ตัดออกแล้วนะครับ ตัดออกแล้วแล้วก็ ให้เขาขึ้นมาตามต้นขนุนนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ นี่ฮะสวยงามครับ ความงดงามของธรรมชาติครับ นี่อันนี้ก็แทงหลอดออกมาใหม่ผึ้งกลางนะครับ ใบเขาก็จะใหญ่ๆหนาๆหน่อยนะครับ นี่ ใบเขาใหญ่ๆหนาๆนะฮะหนาแบบนี้ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามครับ แล้วก็ด่างทองๆแบบนี้เลยนะฮะประดับหน้าบ้านหลังบ้านหรือข้างบ้าน นะครับ ให้ความงดงามสบายหูสบายตาจริงๆครับ ก็ถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้าหามาได้นะครับ ก็หามาปลูกกันไว้อยู่ที่บ้านบ้างนะครับ ก็สวยงามครับ พลูด่างยักษ์นะครับ นี่ก้านเขานะฮะโอ้โหเกาะอย่างนี้เลยนะฮะ สวยงามมากๆครับ มองดูยังไงก็ไม่เบื่อนะฮะ นี่ครับ สวยงามไหมฮะ ด่างเหลืองทองฮะ สวยงามจริงๆครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ